อนากุลา จ กมฺมนตา เอตมมังคละมุตตะมัง การงานไม่คั่งค้างสับสน เป็นมงคลอย่างสูงสุด
Work not left undone or disorganized. This is the highest blessing.
ต้องขอเจริญพร ในมงคลข้อนี้มันจะมีอยู่ในภาษาบาลี ที่ใช้คำว่าอนากุลาจกรรมมันตา คือการงานไม่อากูล ถือว่าเป็นมงคลอันสูงสุด แต่นี่เรามาแปลเอาภาษาที่เป็นภาษาไทยแท้ๆ คือการงานที่ไม่สับสนหรือการงานที่ไม่คั่งค้าง นั่นจัดว่าเป็นมงคล แต่ในเบื้องต้นเนี่ย เราจะต้องรู้ก่อนว่าไอ้คำว่ามงคลมงคลเนี่ยที่คนที่ใช้กันทั่วไป ว่าไอ้นั่นเป็นมงคล ไอ้นี่เป็นมงคล และอะไรคือที่สิ่งที่แท้จริงที่เป็นมงคลเนี่ยตรงนี้เป็นเรื่องที่สำคัญที่สุดก็จะทำให้คนได้สับสนกันอยู่ ฉะนั้นตรงนี้ คนเลยก็ไปจัดทำมงคล ที่จัดกันตามวัดตามวาต่างๆตรงนี้ แต่ที่จริงนั้นก็บอกว่าทำอย่างนี้แล้วเป็นมงคล แต่มงคลที่พุทธิพูดถึงตรงนี้ ที่อยู่ในมงคลสูตรเนี่ย เขาใช้คำว่า มงคลกระทำมงคลกระทำนี่คือจะเกิดมงคลขึ้นมาได้เนี่ย จะต้องทำด้วยตัวเองนะ คนอื่นทำให้เนี่ย จะไม่เกิดมงคลแก่ตัวเองเท่าที่ควรตรงนี้ ฉะนั้นในความหมายของคำว่ามงคลตรงนี้ เราจะต้องเข้าใจเสียก่อนว่า คำว่ามงคลนะ แปลว่าอะไร คำว่ามงคลนะแปลว่าถึงซึ่งความสำเร็จ และถึงซึ่งความเจริญ ถ้าหากว่าทำอะไรก็แล้วแต่แต่เนี่ย ถ้าไม่ถึงความสำเร็จ และไม่ถึงซึ่งความเจริญ สิ่งนั้นก็ยังจัดว่าเป็นมงคลไม่ได้ ทำแล้วจะต้องสำเร็จ ทำแล้วจะต้องถึงความเจริญคือสำเร็จทุกอย่าง ถึงได้จัดว่าเป็นมงคล ฉะนั้นที่ใช้คำว่าการงานตรงนี้คือหน้าที่ต่างๆตรงนี้ คือเราจะเห็นได้ว่าคนที่ทำอะไรก็ไม่สำเร็จ แล้วคนที่ทำอะไรแล้วก็ไม่ถึงซึ่งความเจริญ ก็เหตุที่มาจากตรงนี้ คือ ทำงานแล้วคั่งค้างไว้ ทำให้การงานนั้นเกิดการอากูลขึ้นมา ทำงานคั่งค้างไว้แล้วไม่สำเร็จ ก็ใช้คำว่าผลัดวันประกันพรุ่ง เออ เราได้รับงานมา หรืองานที่เรามีของเราอยู่เองแต่เราก็ผลัดวันประกันพรุ่ง ยังไม่ทำ เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าดีกว่า พอถึงเช้า เอ้าเดี๋ยวพรุ่งนี้บ่ายดีกว่าการงานที่จะสำเร็จได้เนี่ยในเบื้องต้นเนี่ย คือจะต้องปลูกศรัทธาขึ้นมาก่อน ศรัทธาตัวนี้ที่แปลว่าความเชื่อนะ ความเชื่อตรงนี้มันจะมีลักษณะของมัน ลักษณะของความเชื่อเนี่ยอยู่สองประการด้วยกัน หนึ่งคือลักษณะของแบบ ความ ปลื้มใจ ปลื้มใจขึ้นมาหรือดีใจขึ้นมาหรือฟูใจขึ้นมาในตัวเราเองเนี่ย พอเราเกิดความปลื้มใจ ดีใจกับที่สิ่งที่เราได้เห็นหรือสิ่งที่เราจะกระทำเนี่ย พอมันเกิดความปลื้มใจขึ้นมาเนี่ย มันก็จะขจัดนิวรณ์ แต่คำว่านิวรณ์ก็คือสิ่งที่กั้นคุณงามความดีไม่ให้เกิดขึ้นเนี่ย มันก็จะมีอยู่ห้าประการด้วยกันที่มันจะมาขัดขวางการกระทำต่างๆนะ หนึ่งที่เรียกว่ากามฉันทะ คือความพอใจรักใคร่ในกามความรักเข้ามาไม่เอาละการงงการงานอะไรศรัทธาก็ไม่เกิดในเรื่องที่การงานตัวเองมีอยู่ละทิ้งหมดนะ อืม สองคือพยาบาท เมื่อพยาบาทมันเกิดขึ้นเนี่ย มันก็ไม่ไปคิดถึงเรื่องการงงการงานทิ้งหมดอ่ะตัวเนี้ยศรัทธามันไม่เกิดไอ้เรื่องที่เราจะทำแหละ เออไปคิดอาฆาตจองล้างจองผลาญจองเวรจองกรรมอะไรก็เหมือนในเหตุการณ์ในปัจจุบันที่เราเห็นเห็นกันอยู่เนี่ย สามถีนมิทะ ความหดหู่มันเกิดขึ้นในใจไหม ตัวเนี้ยตัวที่สำคัญที่สุดหดหู่เบื่อหน่ายเซ็งที่เราใช้คำภาษาไทยที่เราพูดกันอยู่ภาษาวัยรุ่นไหม ว่าเซ็งกับการงานเหล่านี้อะไรเซ็งมากอะไร สี่ก็อุทธัจจกุกุจจะ ความฟุ้งซ่านรำคาญใจ เออ ความรำคาญใจหงุดหงิดขึ้นมากับไอ้เรื่องนี้การงานเหล่านี้อะไรเนี่ย ข้อห้าก็คือวิจิกิจฉา เกิดความลังเลขึ้นมา เอ๊ะจะทำดีไม่ทำดีทำแล้วได้อะไรยังไงอะไรนึก ไอ้ตัวนี้ถ้าหากว่าตัวศรัทธานะเกิดขึ้นมาจริงๆเนี่ยมันจะเกิดความฟูใจขึ้นมาหรือปลื้มใจขึ้นมากับตรงนี้ มันจะขจัดไอ้กิเลสหรือตัวห้านิวรณ์ทั้งห้าตัวนี้ให้ห่างไกลออกไป อีกตัวลักษณะหนึ่ง ไอ้นั่นคือเขาเรียกว่าตัวจูงใจเป็นลักษณะของศรัทธา จูงใจหรือตัวบันดาลใจอยากให้กระทำ อยากให้กระทำนี่ยกตัวอย่าง คนคนหนึ่งเนี่ย คนคนหนึ่งที่เดินทางไปแล้วก็เจอแม่น้ำ คือกว้าง แต่ก็ไม่เคยผ่านมาทางนี้ว่าแต่จำเป็นจะต้องจะต้องผ่าน และจะต้องข้ามมา เออแต่ก็ไม่แน่ใจว่าจะข้ามไปเนี่ยมันจะลึกหรือเปล่า หรือจะมีสัตว์ร้ายอยู่ใต้น้ำหรือเปล่าก็ไปนั่งลังเลอยู่นั่นนะ อยู่ๆก็มีคนคนหนึ่งก็เดินผ่านมาจะข้ามเหมือนกัน พอเขาเดินมาปุ๊บเขาลงก็ข้ามไปเลย ไอ้คนนี้ก็มองอยู่จนเขาข้ามไปถึงฝั่ง เออข้ามได้นี่นะ เขายังข้ามได้เลย เออเราก็ต้องข้ามได้ทีนี้กล้าลงไปแล้ว ข้ามตามเขาไป ไอ้คำว่าแรงจูงใจหรือแรงบันดาลใจของศรัทธาตัวเนี้ย คือเห็นคนคนหนึ่งที่เขาประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานในการศึกษาอะไรต่างๆนะ เห็นแล้วว่าเขาเขาไปได้ เขาก็ไม่ได้ไม่ได้อัศจรรย์ไปจากตัวเราเท่าไหร่ก็ พอๆกับเราเนี่ย แล้วทำไมเราจึงไปไม่ได้ทำไมเราจึงทำไม่ได้ แล้วทำไมเราจะเรียนไม่ได้มีหรือ ในครอบครัวต่างๆที่ใช้คำว่าเด็กมีปัญหา แต่ที่จริงนั้นเด็กนั้น ไม่ใช่ตัวปัญหา เด็กนั่นคือตัวปลายเหตุ แต่ต้นเหตุของปัญหาจริงๆคือครอบครัวคือพ่อแม่ หรือพี่น้องที่ระดับสูงกว่าเขา ในภายในครอบครัวนั้นเป็นการปูพื้นฐานจะโดยทางตรงหรือโดยทางอ้อม อย่างพ่อแม่เนี่ย ติดเหล้า เด็กก็จะเห็นว่าพ่อแม่เนี่ยสองคนนี้จะดื่มเหล้าทุกวัน พ่อแม่สูบบุหรี่ เด็กมันก็จะเห็นไหม สูบทุกวัน พ่อแม่เล่นการพนัน มันก็จะเห็นว่า พ่อแม่เล่นการพนันทุกวัน หรือพ่อแม่ที่เกิดการทะเลาะเบาะแว้งอะไรต่างๆเหล่านั้น มันก็จะเห็นถ้าสิ่งต่างๆเหล่านี้เหมือนกับเราบรรจุโดยอัตโนมัติเข้าไป โดยทางอ้อมไม่ใช่โดยทางตรงโดยทางไม่ใช่โดยทางตรง มันเห็นมันซึมซับ และการซึมซับเนี่ยยากที่จะจะแก้ไขนะ ไม่ไม่เหมือนกับไปติดมาข้างนอกบ้างอะไรบ้างเนี่ยแก้ไขได้ง่ายเพราะพื้นฐานมัน ทางบ้านถ้าถ้าถ้าพื้นฐานทางบ้านดี แม้กันว่าการกระทำหรือคำพูดหรือความคิด ที่ใช้ภาษาพระก็ใช้คำว่า ใจที่คิดกิจที่ทำคำที่พูดอยู่ทางบ้านเนี่ย เด็กมันก็จะซึมซับพ่อแม่ที่บ้านเนี่ยพูดเพราะ พูดกับลูกก็เพราะ แม้จะพูดกันระหว่างสามีภรรยาคือพ่อกับแม่เองพูดก็ถือว่าเพราะ เด็กมันก็จะซึมซับมันจะไม่ไม่ไม่ใช่คำพูดที่นั่นนั่นที่คำหยาบคายหรือคำที่ไม่ดีอะไรต่างๆเหล่านี้ หรือเห็นพ่อแม่เนี่ยทำอะไร มันก็จะศึกษาปลูกฝังอยู่ในตัวของมันพ่อแม่ขยัน ตื่นแต่เช้ามืด แล้วก็ออกทำมาหากินหรือทำกิจการงานอะไรต่างๆ เด็กมันจะเห็น แล้วก็มันก็จะทำตาม พ่อแม่ก็ตื่นสาย ไม่เกียจคร้าน และไม่ไม่ค่อยเอาใจใส่เรื่องการงานอะไรต่างๆเหล่านี้ มันก็จะเห็นมันก็จะซึมซับเข้าไป พอมันซึมซับเข้าไปมากๆเข้าก็กลายเป็นเหมือนกันหมดที่ใช้คำว่า ผลไม้หล่นไม่ไกลต้นไหม เออ ปกติแล้วเนี่ยมันสามารถที่จะหล่นไกลได้นะ แต่ทีนี้มันซึมซับเข้าไปทุกวัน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 ตรงนี้ ก็กลายเป็น คนเกียจคร้านทำงานไปคนผลัดวันประกันพรุ่งไปอะไรไป ก็นับว่ายากนะทุกวันนี้ที่ที่ที่ทำงานอยู่ในด้านนี้อยู่กับเด็กและก็เยาวชนอะไรเนี่ย ก็พยายามที่ศึกษาข้อมูลแล้วก็นำมาแก้ไข แต่ทีนี้ว่ามันอยู่ที่วัดเนี่ย มันใช้เวลาน้อยมาก แล้วอยู่ที่โรงเรียนก็พอประมาณ แต่พอกลับไปถึงบ้าน ไม่กี่วันอย่างที่เราจัดให้บวชจัดให้ปฏิบัติทำอะไรต่างๆในขณะที่อยู่ที่วัดเนี่ย ประมาณสักสิบกว่าวันเนี่ย เราจะเห็นว่าพฤติกรรมเขาเปลี่ยนไปแล้วเพราะเราได้ล้างแก้วใหม่ แล้วก็พยายามที่บรรจุ แต่พอกลับถึงบ้านแล้วมันกลับเททิ้ง แล้วก็ซึมซับในสิ่งที่มันเห็นอยู่เช้าค่ำ เห็นอยู่ทุกวันจนจำเจตรงนั้นนะกลายเป็นว่าสิ่งที่มันกระทำนั้น คือทำถูกนะ ไม่ผิดเพราะที่บ้านเขาทำกันอยู่ทุกวัน เออกลายเป็นเรื่องที่ของมันน่าถูกไอ้ของเราน่ะเป็นของประหลาดไป หรือแปลกไปอะไรเนี่ย ไอ้ตรงเนี้ย จะต้องปลุกฝังมาจากทางบ้านพอสมควรต้องอาศัยพื้นฐานแต่เขาพยายามทำอยู่นะ ที่เอาผู้ปกครองมาประชุมที่วัดที่อะไรต่างๆก็พยายามชี้แนะเกี่ยวกับเรื่องนี้ว่า ควรจะเป็นต้นแบบ บอกทุกวันนี้ <coughs> เราจะหาผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ย แล้วที่ประกอบด้วยคุณธรรมคือพรหมวิหารธรรมเนี่ยทั้งสี่ประการเนี่ย เมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาที่ให้ความรักความช่วยเหลือให้กำลังใจให้ความยุติธรรมเนี่ย กับในสังคมเนี่ย บอกเราหายาก แล้วเราหาบุคคลที่จะเป็นไอดอลให้แก่ลูกหลานของเราเนี่ย ก็หายาก แล้วถ้าหากว่าพ่อแม่ทั้งสองหรือปู่ย่าตายายที่บ้านเนี่ยไม่เป็นต้นแบบให้ลูก แล้วถามว่าจะเอาใครที่เป็นต้นแบบ ก็จะต้องปูพื้นฐานจากที่บ้านเริ่มต้นตรงนั้น ก็พยายามลงไปที่จุดเริ่มต้นของเขาตรงนั้นที่เป็นต้นเหตุอย่างที่แท้จริง เพราะเด็กนะเป็นแค่ปลายเหตุเท่านั้นเองเจริญพรคือพ่อแม่เป็นตัวที่สำคัญที่สุด ที่เขาใช้คำว่าสอนให้ลูกจำ ทำให้ลูกดู อยู่ให้ลูกเห็น เย็นให้ลูกได้สัมผัสได้ สอนให้จำอย่างเดียวนี่ไม่ได้นะ ทำให้เขาดูด้วยนะ ก็เหมือนพ่อแม่ที่สอนให้ลูกจำอ่ะ เอ้ยอย่าไปสูบบุหรี่นะแต่พ่อนั่นก็คาบไว้ไม่ปล่อยนะ อย่าไปดื่มเหล้านะไม่ดีแต่พ่อก็เมาทุกวันนะ อย่าไปเล่นการพนันนะไม่ดีแต่พ่อก็เล่นอยู่ทุกวันอะไรเนี่ย นั่นคือสอนให้จำแต่ไม่ทำให้ดูไม่อยู่ให้เห็น แล้วก็เย็นที่ว่า ไม่อยู่ให้สัมผัสได้ พ่อแม่ไปไหนมาไหนลูกก็ไปไหนมาไหนไม่ได้เข้มงวดกวดขันอะไรนะ เย็นมากลับมาถึงบ้านก็ใช้ได้เข้าที่นอนกันครบ ไม่รู้ไม่ค่อยได้เจอหน้าเจอตาอะไรกันนัก ไม่ได้สัมผัสไม่ได้อยู่คุยกัน ไม่ได้อยู่ปรึกษากัน นั้นคนรุ่นเก่าเราจะเห็นได้ไหม เย็นๆนะเขาทานข้าวด้วยกันนะ หุงข้าวที่บ้าน แล้วก็ทานข้าวด้วยกัน แล้วทีนี้ก็คุยกันนะ ปรึกษาหารือกันพรุ่งนี้เช้าใครจะทำหน้าที่อะไร ใครจะไปทำงานตรงไหนคนไหนมีหน้าที่อะไรงานที่ค้างค้างอยู่นะ ไปทำให้เสร็จนะ งานตรงนั้นตรงนี้วางแผนงานในตอนกินข้าวทานข้าวเย็นนะนะ ตอนทานข้าวเย็นก็จะวางแผนไว้เสร็จว่าพรุ่งนี้เช้า ตื่นแต่เช้าแล้วใครจะทำอะไร แล้วก็มีอะไรที่จะต้องตักเตือนกันมีอะไรที่จะเตือนสติกัน ถ้าได้อยู่ให้สัมผัสได้อย่างนั้น โอเคว่ามันดีขึ้นแต่นี่เราเห็นไหม ว่าพ่อแม่จะกลับมา มืดค่ำไหม บางทีกลับมา ลูกหลับไปแล้วก็มีไอ้ตรงนี้เป็นปัญหาอยู่อย่างหนึ่งกับสังคมไทยเรานะ จะแก้ตกไม่ตกก็ค่อยๆว่ากันไปก็แล้วกันเจริญพร การที่จะเปลี่ยนความคิดของบุคคลคนหนึ่งเนี่ย ต้องใช้เวลา คือความคิดที่เขายึดติด อยู่กับไอ้ความคิดเดิมๆของเขาอะไรที่ ก็เหมือนในเหตุการณ์ในปัจจุบันที่เราเห็นกันอยู่ไหม อันนี้คือปรับยาก ปรับให้เอาเหตุผลขึ้นมา ว่าเหตุผลที่อยู่บนพื้นฐานนะบนพื้นฐานใช้คำว่าบนพื้นฐานนี้ก็หมายถึงว่าต้องเอาศีลห้านี่มารองรับนะ คำว่าเหตุผลตรงนี้ที่จะเปลี่ยนนิสัยหรือเปลี่ยนอะไรเนี่ย แต่บางคนไม่ไม่ไม่เอาเหตุผลตรงนี้มา เหตุผลที่ว่าบนพื้นฐานของศีลห้าเนี่ย ศีลห้าเนี่ย เป็นหลักของมนุษยธรรม มีมาก่อนที่พระพุทธเจ้าจะอุบัติขึ้นมาในโลกนะ มีมาก่อน แล้วก็เป็นกฎระเบียบของสังคมที่เขาปฏิบัติกันมา ในอดีต แล้วการที่ เราจะชื่นชมใครหรือเราจะติใครเนี่ย ดูว่าบุคคลคนนั้นน่ะ เขาอยู่บนพื้นฐานของศีลห้าหรือไม่ ถ้าเขาอยู่บนพื้นฐานของศีลห้าเนี่ยเขาไม่เบียดเบียนใครทางกาย ไม่ไม่โลภอยากได้ของคนอื่นไม่ผิดประเพณี ที่ชาวบ้านนิยมกันไม่โกหกมดเท็จไม่พูดคำหยาบคายด่าทอสารพัดอย่าง แล้วก็ไม่มอมเมาตัวเองเนี่ย คนนั้นถึงจะไม่ได้ให้อะไรเรา ก็ถือว่าคนนั้นเขาเป็นคนดีนะ ไม่จำเป็นต้องให้อะไรเราหรอก ไม่จำเป็นต้องมาอะไรกับเราแต่เพียงแต่เขาอยู่บนพื้นฐานตรงนั้นไม่เบียดเบียนใครไม่อะไรกับใครทั้งนั้น ทีนี้คนที่ ถ้ามีเหตุผลตรงนี้ถ้าถ้าปรับทัศนคติตรงนี้ได้ ให้เขามองเห็นเหตุผลอย่างที่แท้จริงเนี่ย แล้วก็เปิดใจให้กว้างยอมรับความเป็นจริงนะ กับสังคมอะไรเนี่ยยอมรับความเป็นจริงว่า คนคนนั้นอย่างไรคนคนนี้อย่างไร ปรับทัศนคติของตัวเองเนี่ยให้ถูกต้องตรงนี้ถึงจะแก้ไขนิสัยของคน คนนั้นได้ ถ้าตราบใดเนี่ยเขาไม่ฟังอะไรทั้งนั้นไม่เปิดกว้างไม่ยอมรับอะไรทั้งสิ้นกับ อะไรเขาจะเชื่อของเขาอย่างเนี้ย ถ้าถามเหตุผลที่เชื่อตอบไม่ได้เอานะเขาเขาว่าเขาอย่างนี้กันแล้วกันเขาได้ยินมาอย่างนี้ เออเขาได้ฟังมาอย่างนี้ทั้งๆไม่ได้เห็นไม่ได้อะไร เพียงแต่ได้ยินมาเขาว่ามาแต่ตัวเองก็เป็นคนที่ไร้เหตุผลไปแล้ว ก็คนเหล่านี้ก็อยู่ในสังคมลำบาก ต้องใช้เวลานะบางสิ่งบางอย่างเหมือนกับคนที่ติดยาเสพติดก็ดีติดบุหรี่ก็ดีกว่าจะเลิกได้นะ ก็ต้องใช้เวลาบางคนนะเป็นปี เออแต่นี่ถ้าหากว่ามีคนรอบข้าง ที่ดีถือว่าเป็นบัณฑิตชนนะ คนนี้ก็อาจจะปรับได้เร็ว ถ้าไปอยู่ในกลุ่มเดียวกันประเภทเดียวกันนะก็ไปด้วยกันได้นะยิ่งยิ่งเพิ่มทวีคูณมากขึ้นนะเจริญพรถ้าไม่ยึดหลักนะไม่ว่าพระ หรือไม่ว่าฆราวาสถามพระยึดหลักอะไร จะไปออกไปนอกบ้างขาดสติก็หลุดหลักไปบ้างก็หลักของพระธรรมวินัยของพระ ตรงนี้ จะต้องยึดหลักถึงจะไปเรียนอะไรจะไปทำอะไรก็แล้วแต่เนี่ย ทิ้งหลักไม่ได้เลยคือหลักของพระธรรมวินัยเนี่ยคือพระเณรเนาะ แต่ถามว่าฆราวาสเนี่ย หลักของฆราวาสคืออะไรก็คือศีลห้าเนี่ย ศีลห้าเนี่ยถือว่าเป็นหลักที่สำคัญที่สุดเลยนะ ไปทำอะไรแล้วไม่ไม่เอาหลักตรงนี้ เอามาใช้ เหมือนกับมีตาชั่ง แล้วไม่ชั่งไปหยิบมันแล้วคำนวณด้วยตัวเองว่าเออไอ้นี่คงใช่นะคงจะห้าขีดหรือโลนึงอะไรเนี่ย หรือมีตลับเม็ด หรือไม้บรรทัด แต่ไม่วัด เออกลับไปคำนวณเอาเองและเชื่อเอาเองว่าเออมันคงเท่านี้นะ ไอ้นี่ก็เช่นเดียวกันคนที่เป็นประเภทแบบนั้นนะแทนที่หลักมีอยู่แล้วก็เอามาจับ เอามาจับว่ามันผิดหลักไหม ถ้ามันผิดจากหลักศีลห้าไปถือว่าใช้ไม่ได้นะ เพราะหลักศีลห้านี่คลุมจักรวาลทั้งหมดแต่กฎหมายไม่ว่ากฎหมาย กฎหมายอาญากฎหมายแพ่งพาณิชย์กฎหมายอะไรทั้งหมดนะกฎหมายรัฐธรรมนูญทั้งสามร้อยเก้าข้ออะไรก็ว่าไปนะ อยู่ศีลนี่ครอบไว้หมดเลยนะถ้าคนที่อยู่ในศีลเนี่ยจะไม่ผิด หลักตรงนี้แม้แต่นิดเดียวเลยนะ จะไม่ผิดเลย นั่นแหละบอกทิ้งหลักเลย พอทิ้งหลักปุ๊บเนี่ย ดูคนที่ไม่มีหลัก หรือคนที่เดินแบบไม่ไม่มีหลักเกาะหรือไม่มีอะไรเนี่ย ถ้าล้มก็ล้มไม่เป็นท่านะ เซก็เซไม่เป็นท่าเลยว่างั้นแต่คนที่มีหลัก ยึดหลักไว้ เดินไปทางไหนแล้วมีราวให้เกาะแล้วมีหลักให้เกาะนะรับประกันนะ ไม่พลาดนะขึ้นบันไดก็ไม่หล่นนะวะ <laughs> ในบรรดามงคลสามสิบแปดนั้น อยู่ในมงคลหนึ่งข้อในสามสิบแปด หนึ่งข้อในสามสิบแปด ที่ใช้คำว่าอนากุลาจกรรมันตาเนี่ยการงานไม่อากูลเนี่ยเป็นมงคล แต่ก็อย่างที่บอกมาตั้งแต่ต้นว่า จะเป็นมงคลได้เนี่ย สิ่งนั้นจะต้องทำให้สำเร็จ และสิ่งนั้นเมื่อทำสำเร็จแล้วจะต้องเกิดความเจริญ แก่ผู้กระทำและการงานนั้นก็สำเร็จ นั้นบอกคนที่ประสบความสำเร็จนั้นน่ะ เป็นคนที่มุ่งมั่น ในหน้าที่ตรงนี้ และจะไม่ผลัดวันประกันพรุ่งมีงานต้องรีบทำงานที่ควรรีบต้องรีบ งานที่ชะลอเวลาได้ก็ชะลอเวลาเนี่ย ตรงนี้ถึงว่าจัดว่าเป็นมงคลแต่ต้องประสบความสำเร็จแล้วเขาใช้คำว่า มงคลกระทำใครมาทำให้ก็ไม่เป็นมงคล ต้องตัวเองกระทำด้วยตัวเองเท่านั้นเอง ถึงจะเป็นมงคลแก่ตัวเองอันสูงสุดตรงนี้ อนากุลาจกรรมมันตาเอตัมมังคลมุตตมังตรงนี้